สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่าน พี่อ้อแฮนด์เมดนะจ๊ะ วันนี้พี่อ้อก็มี ลายลูกไม้อีกหนึ่งแบบนะ ที่จะมาสาธิตให้พี่ๆน้องๆทุกคนได้เห็นกันนะจ๊ะ ลายนี้ เป็นลูกไม้ลายสวยมากนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า ถักก็ไม่ยากนะ ลักษณะลายก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะ สวยมากจ้ะพี่น้องจ๋า ถ้าความเห็นส่วนตัวพี่อ้อ พี่อ้อว่าเหมาะที่จะทำปกเสื้อนะ หรือว่าทำคอเสื้อ สีก็สวยด้วยจ้ะ เป็นสี น้ำตาลนะ ออก earth tone หน่อย พี่ๆน้องๆก็สามารถที่จะนำไปปรับแล้วก็ตกแต่งชิ้นงานอื่นๆได้นะ อุปกรณ์ที่พี่อ้อใช้นะ พี่อ้อเก็บเศษไหมที่เหลือใช้จากการถักเสื้อนะ มาถัก ให้พี่ๆน้องๆดูกันนะจ๊ะ ไหมตัวนี้ก็จะเป็น Summer Soft เป็น Acrylic ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ เบอร์สิบแปด เส้นก็จะประมาณนี้ สีสวยมากนะจ๊ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ส่วนเข็มโครเชต์นะ พี่อ้อก็ยังคงใช้เบอร์เดิม มองไม่ค่อยชัด เดี๋ยวดูใกล้ๆกัน โอเค พี่อ้อใช้เบอร์หกหรือว่าหัว หนึ่งจุดศูนย์ มิลนะจ๊ะ สำหรับพี่ๆน้องๆทุกท่านก็เลือกใช้ตามความเหมาะสมของน้ำหนักมือของแต่ละท่านนะ พี่อ้อจะขึ้นต้นด้วยโซ่แปดนะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มองเห็นไหมเนี่ย พอได้โซ่แปดแล้วนะจ๊ะ เราก็ โซ่สี่ สอง สาม สี่ เสร็จแล้วก็พอหนึ่งคอลงโซ่ตรงนี้นะ โซ่หลักที่แปด สี่ครั้งนะจ๊ะ โดยปลดไว้หนึ่งครั้งก่อน ครั้งที่สอง แบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็ ครั้งที่สาม อีกหนึ่งครั้งจ้ะ เราไม่นับโซ่ โซ่แรกที่เราขึ้นต้นนะ ถ้าเรานับด้วยเราก็จะเป็นห้าหลัก แล้วก็แบบนี้นะ เสร็จแล้วนะจ๊ะ ตรงโซ่ตรงนี้นะ ที่โซ่แปดที่เราขึ้นต้นไว้ แล้วก็เกี่ยวมาตรงนี้ ซีออกมา พอได้ ซีออกมาแล้วนะ เราก็ทำ X ลง X ตรงนี้นะจ๊ะ เราทับไปไหมไปได้เลยนะ ทำ X ทั้งหมดสิบครั้งด้วยกันในห่วงนี้นะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พี่อ้อจะพยายามทำช้าๆ เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็จะได้ออกมาแบบนี้แล้วนะจ๊ะ พอได้สิบแล้ว พี่อ้อก็จะ ขึ้นโซ่สี่ ทำลักษณะเดียวกับ ที่เป็นตัวนี้นะ เหมือนเม็ดข้าวโพดตัวนี้นะจ๊ะ พอหนึ่งคอลงไปตรงนี้นะจ๊ะ สี่ครั้งนะ ปลด หนึ่งไว้ก่อน แล้วก็ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ แล้วก็ดึงผ่านมาพร้อมกันหมดเลย ก็จะได้เป็นเม็ดที่สอง เสร็จแล้วโซ่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พอได้โซ่สิบแล้วเราก็พลิกกลับนะจ๊ะ พลิกกลับ แล้วก็ดึงเข็มออกมาก่อน แล้วก็มาที่ ตรงนี้นะ ตรงที่เราขึ้นต้นเม็ดข้าวโพดเม็ดแรกไว้ แล้วก็ดึงไหมออกมา ก็จะได้แบบนี้ ทำ X ลงในห่วงนี้ก่อนนะจ๊ะ หกครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอได้หกแล้ว โซ่สาม โซ่สามแล้วก็ C นะ ทำ X อีกหกครั้ง ในห่วงเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะ ลายถัดไป หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สี่ พอหนึ่งคอสี่ครั้ง ลงตรง X สุดท้ายนะ ตรงนี้จ้ะ หนึ่ง ค้างไว้ก่อนนะ สอง สาม สี่ แล้วก็รวบมาทั้งหมด ตรงนี้โซ่แปดนะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โซ่แปดเราก็พลิกกลับ แล้วก็เกี่ยวตรงนี้นะจ๊ะ เกี่ยวมาที่จุดนี้นะ ในห่วงนี้เราจะทำ X ทั้งหมดสิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เริ่มมองเห็นละหนึ่งช่วงลายนะจ๊ะ ตรงฐานตรงนี้จะเป็นโซ่แปด แต่ตรงตัวลายตรงนี้จะเป็นโซ่สิบนะจ๊ะ ต่อนะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ พอหนึ่งคอนะ ลงตรง X หลักสุดท้ายตรงนี้ สี่ครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ แล้วก็ปลดออก โซ่ตรงนี้เป็นโซ่สิบนะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พลิกกลับนะจ๊ะ พอพลิกกลับแล้วเรา เราดึงเข็มออกมาก่อน แล้วเราก็มาเกี่ยวตรงนี้นะ ตรงที่รอยเชื่อมต่อตรงนี้ แล้วก็ดึงไหมออกมา ทำ X หกครั้งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้หก x แล้ว โซ่สาม แล้วก็ C ลงสองห่วงนี้นะ X อีกหกครั้งลงในห่วงเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตามด้วยโซ่สี่ ลายก็จะซ้ำแล้วนะจ๊ะ นี่จะได้สอง สองวงแล้วนะจ๊ะ สองวง เดี๋ยวเราดูลายต้นแบบกัน เห็นไหมจ๊ะ ก็จะได้ตรงช่วงนี้แล้ว มองชัดไหม นี่นะ ก็คือสองวงแรกแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่อ้อจะทำให้พี่ๆน้องๆดูอีกสอง สองวงนะ เพราะว่าอันนี้เป็นการสาธิตเท่านั้นเองนะจ๊ะ แล้วพี่ๆน้องๆก็ทำต่อกันจนได้ความยาวตามที่ ทุกคนต้องการนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่อ้อทำให้ดูอีกสองวงนะ จะทำช้าๆ ต่อนะจ๊ะ พอหนึ่งคอนะ ลงตรง X ออกสุดท้ายตรงนี้สี่ครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ปลดมาก่อนแล้วก็รวบมา ตรงนี้โซ่แปด หนึ่งแล้วนะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็พลิกกลับมานะจ๊ะ พอพลิกกลับเราเอาเข็มออกก่อน แล้วก็เข็มมาเกี่ยว เข้าไปตรงนี้นะ ตรงจุดเชื่อมลาย แล้วก็ดึงไหมออกมา ในห่วงนี้ที่เป็นฐาน เราจะทำ X ทั้งหมดสิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อนะจ๊ะ โซ่สี่ พอหนึ่งคอนะจ๊ะ ลงใน X หลักสุดท้ายตรงนี้ สี่ครั้ง ครั้งที่หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็รวบ โซ่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พลิกกลับนะจ๊ะ พลิกกลับแล้วก็ เข็มออกมา เข็มมาเกี่ยวเข้าตรงจุดนี้นะ แล้วก็ดึงไหมออกมาจ้า X ลงในห่วงหกครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตามด้วยโซ่สาม สี่ลงสองห่วงที่เราเห็นอยู่นี่นะ X อีกหกครั้ง ลงในห่วงเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สามลายแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ พอหนึ่งคอนะจ๊ะ สี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม เวลาถัก พี่อ้ออยากให้นับไปด้วยจะได้ไม่หลงนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พอแปดแล้ว พี่อ้อก็พลิกกลับมา แล้วก็เข็มออกมานะ มาเกี่ยวตรงนี้เพื่อดึงไหมตรงนี้ออกมา แล้วก็ทำ X ในห่วง แปดครั้ง หนึ่ง สอง โอ้ขอโทษจะสิบครั้ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ พอหนึ่งคอ ลงใน X หลักสุดท้ายตรงนี้สี่ครั้ง ครั้งที่หนึ่งแล้วนะจ๊ะ สอง สาม สี่ แล้วก็รวบ โซ่สิบ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พลิกกลับนะจ๊ะ พอพลิกกลับ เราก็เอาเข็มออก แล้วก็มาเกี่ยวตรงจุดรอยเชื่อมตรงนี้นะ X ลงไปในห่วงนี้หกครั้งก่อน สอง สาม สี่ ห้า หก หกแล้วตามด้วยโซ่สาม พอโซ่สามแล้วเราก็ C ออกมานะจ๊ะ ต่อด้วย X หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แบบนี้นะ โซ่สี่ พอหนึ่งคอนะจ๊ะ สี่ครั้งลงใน X หลักสุดท้ายตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็รวบ ตรงนี้โซ่แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พอได้โซ่แปดแล้วนะจ๊ะ เราก็ พลิกกลับแล้วก็ถอดเข็มออก เอาเข็มมา สอด ตรงนี้นะ ตรงจุดที่เราเชื่อม ลาย แล้วก็ทำ X ลงในห่วงทั้งหมด สิบครั้ง สอง สาม สี่ สอง สี่แล้วนะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พอได้สิบ พี่อ้อสาธิตให้ดูแค่ตรงนี้ก่อนนะ พอสิบแล้ว ตรงนี้ที่เราจะ สองแถวด้านล่างนี้นะ เป็นฐาน ดึกแล้วเสียงพี่อ้อเริ่มจะไม่มีแล้ว ตอนนี้ก็น่าจะประมาณเที่ยงคืนครึ่ง ตรงนี้นะจ๊ะ สองแถวนี้นะ เดี๋ยวเรามาทำกัน พอได้ตรงนี้แล้วก็พลิกกลับนะจ๊ะ พลิกกลับแล้วก็ โซ่แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โซ่แปดแล้วก็พอหนึ่งคอนะจ๊ะ ลงที่ฐานตรงนี้เว้น หนึ่ง สอง สาม ลงช่องนี้นะจ๊ะ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม พอหนึ่งคอนะ หนึ่ง สอง สาม เว้นมาแล้วก็มาลงหลักที่สี่ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้เราจะค่อมมาลายถัดไป หนึ่ง สอง ลงตรงนี้นะจ๊ะ โอเค หนึ่ง สอง สาม แล้วก็หนึ่ง สอง สาม เว้นมาสามหลักตรงกลาง หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้หนึ่ง สอง ลายถัดไปนะ ค่อมมาที่ลายถัดไป จะได้ลักษณะนี้นะจ๊ะ พี่อ้อจะทำสองแถวด้วยกัน ตรงนี้เป็นแถวแรกนะ เดี๋ยวพี่อ้อจะทำให้ดูจนจบแถวแล้วก็ขึ้นแถวที่ สอง หนึ่ง สอง สาม ก็จะพยายามทำช้าๆเนาะ หนึ่ง สอง โซ่ตรงนี้สามนะจ๊ะ โซ่ที่เราขั้น หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม พอดึกแล้วเสียงเริ่มจะแห้งลงเรื่อยๆ พี่น้องจ๋า ไม่ว่ากันนะจ๊ะ เพราะว่ามันค่อนข้างดึกแล้ว หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง ทุกวันนี้พี่อ้อต้องทำคลิปตอนกลางคืนนะ เพราะว่าช่วงกลางวันจะทำไม่ได้เลย เสียงรบกวนค่อนข้างมาก กลัวพี่ๆน้องๆจะรำคาญนะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม ถูกไหมเอ่ย ลงตรงนี้นะ ถูกละ พอได้แบบนี้แล้วนะจ๊ะ ก็ พลิกกลับ พลิกกลับก็โซ่แปดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แต่จริงๆแล้วลายตรงฐานเนี่ย พี่ๆน้องๆจะทำแบบไหนก็ได้นะ แล้วแต่ความชอบจ้ะ ตรงนี้ก็ลงให้ตรงหลักเดิม แล้วก็จะทำกี่แถวก็ได้เหมือนกัน พี่ๆน้องๆก็ลองไปปรับดูกันนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ พี่อ้อขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจพี่อ้อมาโดยตลอดนะจ๊ะ สำหรับพี่ๆน้องๆท่านใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามารับชมครั้งแรก ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็รบกวนกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะจ๊ะ และที่สำคัญนะจ๊ะพี่ๆน้องๆจ๋าอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เวลาพี่อ้อลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันจ้า แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะจ๊ะ สวัสดีจ้า